เอาหวัดดีใครอยู่ข้างในเนี่ย ไปทำอะไรในนั้นเหรอหวัดดีจ้า เอาล่ะไปจุ่มตัวเลยขัดได้เรียบร้อยนะ ล้างหัวเลย เอาล่ะพันผ้า ดื่มนมซะ อ้าว <laughs> ให้เปื้อนแล้ว ระบายสี ผ้าเช็ดตัวอยู่ไหนอ่ะอ๋อนี่ไง เป็นอะไรเหรอจ๊ะ ฉันอยากมีลูกอะ ใครเหรอไม่มีใครอยู่หรือไงอะ เจ้าหนูน้อย
Oh my god!
โอ้ นี่เป็นพรจากสวรรค์ฉันจะมีลูกแล้วแต่ว่าฉันไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย เดี๋ยวลองหาของดูก่อนนะ ได้แล้ว <laughs> แบบเนี้ยเขายังเชื่อ ลูกรักหนูอยากจะได้อะไรเหรอตุ๊กตาไหมจ๊ะ โอ้มาให้แม่กอดหน่อยนะ ปะไปเดินเล่นกัน <laughs> ไปเลยจ้ะ มาทำชุดเดรสกัน เอาล่ะต่อกันได้เรียบร้อย ทีนี้ก็ใส่เจ้าเนี่ย เดินเร็ว เย้เรียบร้อยอ๋อดีจังเลย ปะไปเล่นตามสบายเลยนะจ๊ะ
Please.
โอเค เฮ้ยเพื่อนอ่ะ เอ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย สวัสดีฉันคือแมนดาสวัสดีสวัสดี ไปเล่นเลย ดูสิฉันโยนลูกบอลแล้วนะ ว้าวไปไหนแล้ว จะไปไหนนะลูก โอ้ไปแล้วอ่ะ ว้าว นี่ระวังหน่อยจะได้มั้ย ได้แล้วล่ะ ตัดกระดาษเลย เจ้าเหมียวน้อยเอานี่มาให้เราแล้วเหรอ <laughs> เป็นรอยหมดแล้วโอเคมาเย็บต่อกัน พอใส่เจ้านี่แล้วจะได้อุ่นยังไงล่ะ คุณยายกำลังกวาดถนนอยู่ ลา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 รกจริงๆเลยอ๋อ
Hello?
ได้ยินเสียงหรือเปล่าคะ เอ้าอะไรเหรอ
<gasps>
เหมียวเอากลับบ้านนะคะ
No way.
นะคะ
Please.
ทำไงดีอะ นะต้องเอากลับบ้านนะ
Okay, sweetie.
เอ้ยก็ได้ไปเร็วเข้า นี่ไงเรากลับบ้านมาแล้ว แม่คะแม่คะเจ้าเหมียวยังไม่มีที่นอนเลย เอาถ้าอย่างนั้นมาทำตามแม่นะ แต่ตรงนี้แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ แล้วหมอล่ะคะ เอาหมอเหรอใส่นี่แล้วกันนะ เย็บเลย โอ้เจ๋งจัง
Yay!
คุณแม่คะงั้นเราตกแต่งนะ
Yes!
ได้จ้ะ
Woohoo!
เฮ้ยสวยจังนอนได้แล้วล่ะ ดีจังเลยค่ะแม่ขา ลูกมีความสุขแม่ก็มีความสุขจ้ะ หลายปีผ่านไปอแมนด้าโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว วัดตัวกัน ทีนี้ก็ร่างแบบ ลองใส่ดู ใส่ถุงเท้า แล้วก็ใส่เจ้านี้นะอแมนด้านะยังไงเธอก็ต้องสู้ต่อไป ฮะที่นี่สวยจังเลยนะ แต่ว่าเฮ้ยทำไมลมแรงจัง
Ow!
เอ้ย เจ้าเหมียวน้อยฮะอยู่นี่นี่เองอะ โถไม่เป็นไรนะแล้วเท้าเธอเป็นอะไรเหรอ อ๋อเดี๋ยวฉันเช็ดให้ เธอเป็นไงบ้าง อ๋ออันนี้เป็นเบอร์โทรของเจ้าของเธอเหรอ ได้เดี๋ยวฉันโทรไป นี่ แมวฉันอยู่นี่นี่เองเห รอ
Thank you very much. Wow! Woohoo!
เราจะเอาของทุกอย่างมาเลย มาวัดเท้ากัน แต่ตรงเนี้ย ได้แล้ว ว้าวสีสวยจัง แล้วก็พันเชือก ทีนี้ก็ใส่ในกล่อง รองเท้าสวยๆมาแล้วจ้า คุณแม่กับคุณลูกมาที่ร้านขายรองเท้า เราจะต้องซื้อรองเท้าใหม่นะ
Oh, okay.
อ๋ออันนี้สวยจัง
Hello?
ขอเสื้อนี้ค่ะ
Yeah, okay.
ไม่ทราบว่าอยากจะช่วยสัตว์โลกไหมคะ
Hmm.
ทำไงดีอะ งั้นเอาไปช่วยสัตว์แล้วกันค่ะ โอ้ เป็นคนดีจังเลย แม่เนี่ยภูมิใจในตัวหนูนะ
Goodbye.
ไว้เจอกันใหม่นะคะ เอาอแมนด้าแล้วเธอก็ไม่มีรองเท้าใส่นะสิลูกรักแม่เอาของขวัญมาให้ นี่จ้ะ ขอบคุณค่ะแม่ <laughs> สวยจังเลย หนูรักแม่ค่ะ แม่ก็รักหนูนะจ๊ะ นำแปรงมาเลย ได้มาแล้ว <laughs> โอเค เราจะใช้แค่ขวด แล้วก็ใส่น้ำ ใส่สาย อ่ะเอาติดไว้ตรงนี้อแมนด้าโตขึ้นมาแล้ว เธอน่ะเปิดคลินิกช่วยเหลือสัตว์ เดี๋ยวฉันจะจัดการให้เธอเองนะ ไม่นะ ถ้างั้นต้องกระตุ้นหัวใจแล้วอะ ตื่นขึ้นมาเร็วเจ้าหมา
Shoo.
เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้ว พ้นขีดอันตรายแล้วล่ะค่ะ
Thank you.
ขอบคุณมาก ขอบคุณที่ช่วยชีวิตเจ้าหมาน้อยของฉัน เอาเงินไปเลย ฉันจ่ายไม่อั้น
Thank you.
ลาลิลูช่วยเปลี่ยนชุดให้ฉันหน่อยสิ ได้ เดี๋ยวเราจะซื้อผ้าแล้วก็อ c เซสซอรี่มาใหม่ เอาละส่งไปให้ช่างเย็บก่อนนะ ได้แล้วนะจ๊ะ
Thank you. Wow.
เปลี่ยนรองเท้า แล้วก็ทำผมใหม่
Nice.
คือฉันอยากจะแปลงโฉมด้วยนะ โอ้ได้เลย เรื่องแฟชั่นเนี่ยต้องยกให้ฉันนะ เดี๋ยวฉันจัดให้เจ้า
<gasps> Thank you.
อ๋อขอบคุณมากเลยอแมนด้าเปลี่ยนไปแล้ว เธอรวยขึ้นมากเลย
Hello?
เราอยากจะบริจาคอาหารค่ะ
Thank you so much.
<laughs> เจ้าแมวน้อยจะต้องดีใจแน่นอน ว้าวทุกๆคนมารวมตัวกันแล้ว ฉันอยากจะรับตัวนี้ไปเลี้ยงค่ะโอ้เจ้าหมาตัวนี้ก็น่ารักโอ้ตัวนี้ก็น่ารัก <laughs> ทุกๆคนได้เจ้าเหมียวและเจ้าหมาไปเลี้ยงแล้วใช่ไหมคะ
Yay! Bye.
ยินดีด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากเลย นำตัวเจ้าหมามานี่ แล้วก็เอาสีอะคริลิกมา ว้าวว้าวว้าวสุดยอดไปเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทอล์กโชว์ของเรา เอาล่ะ action ได้ พร้อมแล้วใช่ไหมรางวัลของเราพร้อมแล้ว ถ่ายได้ action ครับ และวันนี้ฉันขอมอบถ้วยรางวัลน้อง หมาแห่งชาติให้กับผู้ที่มีจิตใจงดงาม
Hello there. Thank you.
ดูสิคะ โปรเจกต์ของเธอนั้นช่างกินใจเรามากเลย เธอช่วยทำให้เจ้าหมาและแมวมีบ้านอันอบอุ่นเฮ้ยน่ารักอะขอบคุณมากเลยนะ1 2 3 close up และฉันเองก็เพิ่งรับหมามาเลี้ยง <laughs> ดีใจด้วยนะคะ ขอมาส่งให้กับลาลิลูครับ ขอบคุณค่ะ แต่ตรงนี้เลย แล้วก็ทำให้มันเล็กลง จากนั้นก็ใส่เข้าไปในกระเป๋า ใส่เข้าไปในนี้นะ เย้ได้แล้วได้แล้วอแมนด้าพาเจ้าสัตว์เลี้ยงมาเดินเล่น อร่อยจัง โจจี้ไปไหนอะ
No, no, no! Stop!
Oh no.
เป็นไรหรือเปล่าคะ โอ้ยปวดอะ เดี๋ยวฉันจะรักษาให้คนเองนะ
Yes, that's it.
นี่ไงฉันเอาเครื่องปฐมพยาบาลมาด้วย นี่หลงรักกันซะแล้วสิ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วันเดอร์แลนด์ นี่สไลด์ลงไปเลยดีมากเย้ <laughs> ว้าว เฮ้ยเป็นไรมา เกิดอะไรขึ้น พี่สาวจะไปไหนแล้วไม่ เดี๋ยวลาลิลูช่วยเอง เอากล่องออกเลย ทีนี้ก็ทำให้เป็นหลังคาทำหน้าต่างสวัสดีค่ะ แล้วก็ปูพื้น ปูผนัง ว้าวใส่กรอบหน้าต่างกันนะ จากนั้นก็ใส่หลังคา ว้าวทำไมมันรกแบบเนี้ยอุ้ยฟางก็เยอะแมงมุมก็มีดูดิ
Whoa.
สวัสดีค่ะ มีใครอยู่มั้ง หนาวจังเลย เก็บกวาดซะหน่อย ขอนอนก่อนนะ เธอไม่เป็นไรใช่ไหม ว้าวที่นี่สวยจังเลยอ่ะโอ้ขอบใจนะเดี๋ยวฉันเรียกคนรับใช้มาดูแลเธอแล้วกันนะ ไม่ทราบว่าอยากจะได้สีไหนดีครับ สีไหนดีล่ะลองสีทองเมื่อ แบบนี้ดีไหมครับ เอาแล้วใส่หลังคาเลย
Okay.
แล้วก็ปูพื้น
ได้ครับเรียบร้อยแล้วล่ะ
งั้นใส่วอลเปเปอร์ด้วยนะ
อย่าลืมทากาวนะจ๊ะ
อันนี้จ้า
โอ้เร็วมากขอบใจมากเลย
ใส่ขอบสีเหลืองตรงเนี้ยนำผ้าสีทองมาตัดเลยนะ แล้วก็ทำให้เป็นผ้าม่านจากนั้นก็ใส่ที่บังแดด ตัดรูป ว้าวดูดีจัง เฟอร์นิเจอร์ก็สวยอ่ะโอ้เสร็จแล้ว กี่โมงแล้วเนี่ย อ๋อสวัสดีค่ะ อ๋อ นี่คือของขวัญจากคุณผู้ชายนะคะ <laughs> น้องหมาน่ารักจังเลย ได้เวลาที่เราจะต้องแต่งหน้าดูแลผิวก่อนนะคะ มาลองชุดใหม่ดีไหม
Yes.
เป็นไงคะ ว้าวงั้นเราไปทานอาหารเช้าด้วยกันดีไหม
Yay!
มาปิกนิกกันเหรอ เป็นไงอ่ะ ฉันมีความสุขมากขอบคุณนะ นำกระถางต้นไม้มา ทีนี้ก็เจาะรูให้เป็นสี่เหลี่ยมสองอันเจ้าสัตว์ประหลาดน้อยย้อมสีให้เราหน่อย เรียบร้อยแล้วล่ะ ทีนี้ก็ใส่ท่อ เดาออกหรือยังว่านี่คืออะไร มันคือเตาผิงยังไงล่ะ โอ้โอ้หน้าต่างเปิดออกมาแล้ว เฮ้ยหนาวจังเลยอ่ะ เฮ้ยต้องซ่อมแล้วล่ะโถ่เอ้ยฉันจะอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะหิมะเต็มเลย ฮะข้างบนนี้มีเตาผิงนี่นะ ดีจังใส่ฟืนเข้าไป แล้วก็จุดไฟเลย เฮ้ยเขายังชั่ว อ้าวสวัสดีจ้า ไหนลองเอาพลาสเตอร์มาสิ พอยังอ่ะโอเคผสมเข้าไปในน้ำเลย จากนั้นก็คนให้เข้ากันแล้วก็เอากระดาษทิชชู่เปียกมาจุ่มลงไปในน้ำพลาสเตอร์ เอาติดไว้ตรงนี้ แล้วก็ทำหมวกด้วยทีนี้ก็เหลาให้สวยงาม ได้เวลาทาสีทองแล้ว ว้าวดูดีจัง คนคนนี้ก็คือช่างปั้นผู้โด่งดังสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฉันอยากจะทำรูปปั้นนะคะคุณรับทำหรือเปล่าคะ
ได้ครับจะทำจากทองใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่แล้วล่ะค่ะ
เดี๋ยวผมจัดให้นะครับ นี่ยังไงล่ะสวยไหม
ว้าวสวยจังเลยขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรครับ เอาละผมจะตั้งไว้ตรงนี้นะ
โอ้โหสวยจังแต่ฉันว่าเอาไว้ที่สวนน่าจะดีกว่า
โอ้ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะ โอ้ไม่นะ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นแขนมันอยู่ไหนคะ
คือว่าอ๋อมันเป็นศิลปะแบบใหม่นะครับถ้าอย่างนั้นเราย้ายไปที่สวนดีกว่านะเอาของเก่าออกไปเลยนี่ยังไงล่ะว้าวงดงามเหลือเกิน
เอาไม้และของต่างๆมาโอ้มาแล้วก็เกย ว้าวมีล้อด้วยจากนั้นก็ย้อมทุกอย่างให้เป็นสีทอง นำกระดาษโฟมมาพันล้อ แล้วก็ใส่เต็นท์ตรงนี้ตัดผ้าขนสัตว์เทียม ใส่ไว้ข้างใน แล้วก็ตกแต่งด้วยเพชร <laughs> เจ้าม้าน่ารักจัง ว้าวหีบสมบัติ อย่าให้มันหายเชียวล่ะสเตฟานีออกเดินทางตามหาน้องสาว หนาวจังเลยเจ้าหมาเองก็หนาวนะ ฉันมองอะไรไม่เห็นเลยนั่นอะไรนะไม่ ว้าวสเตฟานีตื่นเร็วเข้าอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้สเตฟานีด้วยนะ นั่นอะไรอ่ะ <gasps> พี่สาวสเตฟานี ฉันอยู่ที่ไหนฉันเจอเธอแล้วฉันเองก็เจอเธอ ไปเร็วเข้า ชาร้อนๆช่วยได้เยอะเลย เธอไม่เป็นไรแล้วนะยังไงก็พักผ่อนก่อนเดี๋ยวฉันจะไปหาฟืนมาเพิ่ม
Hmm.
โอ้ ล้อรถ ไงเจ้าม้ามานี่เร็วอยากกินแครอทหรือเปล่า <laughs> ฉลาดจังเลยนะแกเนี่ยนี่เธอซ่อมทุกอย่างเลยเหรอขอบคุณมากเลยนะที่ช่วยฉันเอาไว้นี่ไงเงินของเธอขอบใจจ้ะ ลาลิลูช่วยหน่อยฉันอยากจะมีรถใหม่นะ
Yeah, okay.
ได้เลยจ้านำหลังคารถออก แล้วก็ใส่กระดาษโฟม เปลี่ยนล้อ เปลี่ยนเบาะนั่ง ตกแต่งข้างหลังเนี่ยเราจะใส่เครื่องมือเป็นรถเอาไว้ทำอะไรกันนะ อ๋อหน้าหนาวอันฮอระโหได้ผ่านไปแล้ว
Wow.
โมนิก้านี่จ้ะ ฮะให้ขอบใจนะจ๊ะ โมนิก้ากำลังทำสวนอยู่ เดี๋ยวฉันจะปลูกพืชล่ะ ว้าวสวยจัง ให้ดีจังเลยอะออกมาเยอะเลยนะเนี่ยโอ้แครอทก็มี
ขอซื้อหน่อยได้ไหมครับ
ขอซื้อหน่อยค่ะ <laughs> ทุกอย่างขายได้หมดเลย
นี่ฉันอยากจะเซอร์ไพรส์เธอจังเลย
อ๋ออะไรเหรอ
อย่าแอบดูเชียวนะ
เซอร์ไพรส์
Hmm.
ฮะมาแต่ว่าฉันน่ะอยากได้ยูนิคอร์น
ยูนิคอร์นมันไม่มีจริงไม่ใช่เหรอ อ๋อลาลิโลช่วยแปลงม้าเนี่ยให้กลายเป็นยูนิคอร์นที่ได้ไหม
ได้นำโบแล้วก็ขนม้าออกระบายสีเลย ระบายสีตา แล้วก็ทำขนม้าสวยๆจากนั้นก็ทำให้เป็นเขา ใส่ตรงนี้ อ่ะ นั่งเลย โหยูนิคอร์นของจริง
เฮ้ยที่รักไม่เป็นไรเนอะเอาละมาแล้ว
ฮะยูนิคอร์นโอ้ยน่ารักจังเลยอะ
happy หรือเปล่าล่ะ
ฉัน happy สุดๆเลยจ้ะ อุ๊ยมันหลุดแล้วอะ
เฮ้ยนั่นอะไรเนี่ย
อะไรเหรอ
โอ้ยเขายังชั่ว ขอบใจมากเลยนะไม่เป็นไรครับ
<laughs> ฉันได้ยูนิคอร์นแล้ว เย้ <laughs> ยูนิคอร์นกินเยอะๆนะจ๊ะ เอาดินเบามา ปั้นเลย จากนั้นก็ใส่หมุด แล้วก็เจาะรู ท้ายเป็นสีแดง จากนั้นก็ใส่ได้ ว้าวว้าวว้าวจากเย็บผ้านี่นา โมนิก้าขณะได้รับมรดกอันยิ่งใหญ่เธอก็ยังใช้ชีวิตแบบง่ายๆ
สวัสดีค่ะมีของมาส่ง
อ๋อของมาส่งแล้วเหรอขอบคุณนะ เฮ้ยมาแล้วว้าว <laughs> จากเย็บผ้านี่นาทีเนี้ยฉันจะตัดเย็บชุดอะไรก็ได้ตามใจเลย ใส่ผ้าม่านแล้วก็เจ้าเนี่ยว้าวสวยจัง โมนิก้าเธอนี่มีพรสวรรค์จริงๆนะฉันมีเครื่องมือดีต่างหากล่ะ เปิดหีบสมบัติเลยแล้วก็เอาลูกบอลพลาสติกมา แต่ตรงนี้ แล้วก็ใส่กระดิ่ง ใส่ห่วง ใส่ลูกปัด จากนั้นก็พ่นสี ระบายสีเลย ตกแต่งด้วยเพชร ว้าวว้าวว้าวน่าดื่มชาสุดๆไปเลยนะเนี่ยสเตฟานีและแฟนของเธอกำลังนั่งดื่มชากันเดี๋ยวน้องสาวฉันก็จะมาแล้วล่ะ
อ๋อดีจังเลยที่จะได้เจอกัน เสียงอะไรเนี่ย
ฮะโมนิก้ามาแล้วโมนิก้ามาพร้อมกับรถแทรกเตอร์หวัดดีจ้าปี๊บปี๊บ <laughs>
อ๋อหวัดดี
ฉันน่าเอาผักมาฝากด้วยนะเจ้าหมาน้อยเองก็อยากกิน
เชิญเลยเชิญนั่งตรงนี้ก่อนนะ
โอ้โหทุกอย่างเป็นทองเลยเหรอที่เนี่ย
เกือบทุกอย่างนะ
คนรับใช้
มาแล้วค่ะเดี๋ยวจะรินชาให้นะคะ
หอมจัง
เฮ้ยเจ้าไมโล
<laughs> มันอยากกินผักเหรอ <laughs> หมาอะไรเนี่ยแปลกจัง ทุกคนเนี่ยกำลังนั่งเครื่องบินไปไหนเอ่ย นี่คุณคะ
Hey!
ค่ะ
อากาศแปรปรวนล่ะ
ทุกคนรัดเข็มขัดด้วยครับ
อย่าลืมใส่หน้ากากออกซิเจนนะคะ เย้ยช่วยด้วย กัปตันมาที่นี่ทำไมเนี่ยเอาไงจ้าหนูน้อยเธอน่าจะต้องมาช่วยเรานะในวันนี้ เอาสีมาเลยจ้า อุ้ยเหม็นเลย ทีนี้ก็ระบายสี อันนี้คืออันที่สั่งใช่ไหม ว้าวขวดนมก็ยังเป็นทองเหรอเนี่ย คุณแม่ทั้งสามมาที่โรงพยาบาลแล้ว ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยไม่เป็นไรนะคะคุณปลอดภัยแล้วสวัสดีจ้าได้เวลาคลอดลูกแล้วล่ะค่ะ ลูกของแม่ อ๋อนี่ลูกฉันเหรอ ลูกน้อยของแม่ นี่เมแกนเอาขวดนมให้หน่อยสิ น่ารักน่าชัง
Mm.
นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
นั่นมันอยู่นั่นยังไงล่ะ อ๋อเจ้ากัปตัน
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
นำขวดมาเลย แล้วก็ระบายสี จากนั้นก็ตัดกระดาษ แล้วก็ใส่กาว จากนั้นก็ใส่ไม้เอาไว้ เปลนอนนี้ถึงจะเก่าแต่ก็ยังใช้งานได้อยู่นะ คุณแม่ลูซี่กำลังทำสวนอยู่
Uh-huh.
มีเรื่องต้องทำอีกเยอะเลย โอ้หนูน้อยไม่เป็นไรนะจ๊ะ
Hmm.
อ๋อหนูคงจะต้องใช้เปลนอนใช่ไหมะนี่ไง มาเก็บกวาดให้เรียบร้อย อ๋อลูกรักอยากจะได้อะไรเหรอ ได้เลยจ้ะ แล้วคุณแม่ก็ทำของเล่นให้ ชอบไหมจ๊ะ
Hmm. Shoo.
พอนี่น้อยมานี่มา นำเจ้านี่ออกเลย ใส่ขน ใส่โซ่ ตกแต่งด้วยดอกไม้ อ่ะเอานี่ไป
Hmm.
ฮ่าใส่ล้อ ล้อสวยๆสำหรับพอนี่น่ารัก คุณหนูคะยินดีต้อนรับกลับบ้านนะ ไม่ชอบเหรอ นี่เหรอจ๊ะ เธอไม่ถูกใจอะไรเธอสักอย่างเลยอะ เอ้าทำไงดีเนี่ย นี่ไงพ่อหนู ลูกรักมานี่มา
อันนี้ไงโพนี่น้อย โอ้ปุ่มกดเหรอ
ว้าวมันเคลื่อนไหวได้ด้วยอะ <laughs> ดีจังเลย
Mm.
เอ๊ะเราจะเปลี่ยนเจ้ากระดาษนี้ให้กลายเป็นอะไรนะ ใส่อีกอันนึง แล้วก็ปิดไว้ตรงนี้ ทาสี จากนั้นก็ใส่เจ้านี่ ใส่สาย เฮ้ยได้ยินเสียงหรือเปล่าอ่ะไพเราะดีจัง
Hmm.
คุณแม่ร้องเพลงเป็นอาชีพอยู่แล้ว โอ้โหเสียงของคุณไพเราะจังเลยอ่ะ
You.
อ่ะอันนี้ไปนะ
Woo!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลมพัดแล้วอ่ะ
Oh no.
โอ้ไม่นะ ไม่เซฟี่ โอ้กีตาร์เสียแล้ว นี่หนูน้อยเป็นอะไรหรือเปล่า ถอยหน่อยค่ะถอยหน่อย รถโรงพยาบาลมาแล้วล่ะค่ะคุณแม่ของเราจะเป็นอะไรหรือเปล่า ได้เวลาที่เราจะต้องนำตัวคนไข้ส่งโรงพยาบาลแล้วคุณจะต้องใส่เฝือกทั้งตัวเลยล่ะ โอเคได้เลย รอให้มันแห้ง จากนั้นก็ตัด แล้วก็พันรอบๆ
Uh-oh.
ได้เวลาไปส่งเธอแล้ว
Okay.
แล้วคุณแม่สุดรวยทั้งสองก็มาเยี่ยม สวัสดีครับผมมีข่าวร้าย ไม่จริงนะ คุณคะไม่ใช่คนนี้ค่ะ เพื่อนของคุณอยู่ในห้องนั้นนะคะอ้าว
Hello.
ลูกของแม่ ขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจอะฮัลโหลนี่ช่วยเอาของมาที่โรงพยาบาลหน่อยนะ นี่ค่ะ ว้าวสุดยอด แล้วทั้งสามก็ได้กลายเป็นเพื่อนกันซะงั้น เอ๊ะเอาไหนดีนะ อันนี้แล้วกัน แล้วก็ติดไข่มุก ใส่เจ้านี่ซะ จากนั้นก็ใส่กระดาษโฟม ติดธงแล้วก็เล่นไปเลย ว้าวเรือยอช จากนั้นก็ใส่ตรงนี้ ไปกันเลย คุณแม่สุดรวยกำลังชิวๆอยู่ที่ชายหาด
Mm.
แม่จ๋าหนูอยากกลับบ้านแล้ว สักครู่นะครับ ว้าวนี่เรือยอชนี่นะ
Wow.
ฉันจะเป็นกัปตันนะ <laughs> ไปเลยจ้า
Mm.
โอ้ปลาฉลามนี่นะ ช่วยด้วย
เดี๋ยวผมจะไปช่วยเอง
เบบีน้อยเป็นไรไหมโอ้ฉันไม่มีเธอฉันคงแย่แน่เลยอ่ะ
ขอบคุณครับ
อ้าวนั่นมันส้มนี่นา ใช้เจ้านี่แล้วกันเอาฝาออกเลย โอ้โปเกบอล ทาสี แล้วก็พันด้วยลวด จากนั้นก็ดัด เห็นไหมแข็งแรงแล้วนะ ใส่สร้อย ใครกันน่าจะได้ขึ้นบอลลูน ครอบครัวสุดรวยกำลังปิกนิกกันอยู่
ลูกรัก
พ่อคะ
ดูสินี่พ่อซื้อบอลลูนมาให้นะ
ว้าวสุดยอดเลย
อยากนั่งไหมจ๊ะ
อยากค่ะอยาก เย้
<laughs> ให้ดีจังเลย ลูกรัก ไปไหนอ่ะมานี่มา เอ้ยเขายังชั่ว
ลูกของเรา
พ่อว่าเล่นแบดมินตันดีกว่าเนอะ
อ๋อนี่มันตู้ ATM นี่นาฉันอยากจะถอนเงินสักหน่อย ว้าวขอนะ โอ้เยอะจัง ทีนี้ก็เอามาเรียงไว้เลย เย้ฉันรวยแล้วสุดยอดไปเลยนะเนี่ย แล้วคุณแม่ทั้งสามก็มารวมตัวกันอีกครั้งหนูน้อยมานี่มา ทุกคนฉันเอาชามาฝากแล้ว ว้าว เฮ้ยไปเร็วเข้า แล้วเจ้าโรบอทก็เอาเงินมาให้ <laughs> นี่มันไม่ใช่แค่เงินนะเพราะว่ามันสามารถลอยน้ำได้ด้วย
เชิญเลยครับ
เย้ เล่นน้ำกันเนอะ สนุกจังเลยอ่ะ